กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีทุกๆท่านเนาะอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องน้องนัดพี่น้องเอ๋ย สนี้เป็นตากล้องให้คือเก่าพี่น้องเอ๋ยน้องนัดขับรถอยู่ เฮากำลังเดินทางสิไปเฮือนลูกสองตายายพี่น้องเอ๋ย
ขนาดสิว่าเฮือนของยายก็คือจักมันลายยายเนาะ
แม่น
สองตายายผู้น่าสงสารนั่นแหละพี่น้องกราบสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อ ยังขับรถอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งถนนหนทางไปก่อนเนาะ
แม่น
ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็สิเปื้อนในจักหน่อย
อันนี้สิ เป็นหมู่บ้านของเพื่อนพี่น้องหมู่บ้านบ่ได้ใหญ่ได
แม่นเบิ่งไปเรื่อยๆ อุ้ยดอกเตี้ยนะพี่น้องแดงงามแต่ดอกไม้นะพี่น้อง
หน้าเฮือนเขาเจ้า
ดอกฟ้ามันเบิ่งดู
จะไม่ใช่เฮือนเพิ่นอยู่ทางไหนเนาะ
เอาไปละ
ดอกพางสมงามนะพี่น้องเอ้ย
มางามแท้พี่น้องแดง
แม่นเฮือนเพิ่นป้า สงสัยสิปล่อยปลาแล้วแหละพี่น้อง
ปล่อยฟ้า
ปล่อยปลาเลี้ยงนั่นแหละ ต้นขี้เหล็กพี่น้อง ต้นขี้เหล็กมีจักต้นสามต้นเด้อ
เออแม่พนักงานต้น
สามต้นสี่ต้นแม่เอ้ยต้นขี้เหล็กมีแต่พุ่มใหญ่ๆสามต้นสี่ต้น
รับเมื่อหน้าบ่
บ่เห็นเบิดมื้อบ่ พี่น้องอันนี้สิเป็นต้นขี้เหล็ก แม่เอ้ยต้นขี้เหล็กมีสามสี่ต้นเด้อมีแต่พุ่มใหญ่ๆแม่เอ้ย เล็กหน้าเฮือนเพิ่นนะมันจากเมิดเอาแงนขึ้นไปนะเฮือนเพิ่นก็หากะฮอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ได้สำเนียง
มาก็ได้สำนี้ คอยเป็นคอยไปหั่นแหละ
เจ้าสิย่างมาเบิ่งทางเขา
น้องนัดยังไปนำเพิ่นพี่น้องทีนี้ก็เลยเป็นตากล้องถา เพิ่นกับแม่น้องกิ๊กกี้แล้วก็น้องสลา
แม่นปูสาดนอนบ่หรือแนวใด
เพิ่นยังไม่ได้นอนบ่แม่นบ่ แล้วยังไม่ได้นอนนะ
เขาเจ้าขนดินเข้ามาแล้วเขาเจ้านอนพักผ่อนหัน
โดยโอ้โอ้โอ้
สบายดีพี่น้อง
โอ้
เมื่อนี้แม่น้องกิ๊กก็ได้มาเห็นกับตาเลยเนาะเห็นแต่ใน
โดยโดย
YouTube เห็นแต่ใน ช่องของสานีแม่น้องกิ๊กกับมาเห็นกับตาเลยพี่น้อง
สองห้องนั้น
เดี๋ยวเพิ่นสิส่งเพื่อนมันเพื่อนพายออกทางนั้นเนาะ
แม่น อันนี้จะเป็นทางหน้าบ้าน
ก็พออยู่คันเทคันยังเนาะคันใส่บานกัน
แม่นเป็นแต่อยู่สนิทกัน
แบบว่ามันแคมทางอยู่เนาะ
แม่น
ต้นขี้เหล็กก็มีอยู่4ต้น บ่แม่น2ต้นนะแม่เอ้ยมี4มีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นพุ่ม
ก็มีนี่
4ต้น5ต้นบ้ามีแต่ต้นขี้เหล็กเพื่อนเจหนวดก็มีแต่ต้นขี้เหล็ก
ปัดยาม เอาเนาะยามมันจะเอามาอ้อมเนาะ
<laughs>
ยอดอ่อนมัน
แม่นเพื่อนเจหนวดก็มีแต่เป็น4-5ต้นคือกันหั่นแหละขี้เหล็กบ่ได้อืด พี่น้อง ไปนำยายมาเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเห็นยายมาสองรอบนี่ได้พี่น้องเอ้ย สองรอบนี่ได้พี่น้องนี่กลับมาอีกรอบหนึ่งได้นี่ไปเฮาไปนำเพิ่นอยู่หน้าน่ะบ่เห็นเพิ่นพี่น้อง บ่เห็นเพิ่นแล้วเฮาก็กลับเมื่อแล้วก็ มาอีกรอบพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิรีวิวให้เบิ่งเฮือนซ่านเพิ่นซะก่อนเนาะ กล้องก็คืออยากสั่นๆว่าหรือว่ามือเฮาสั่นเนาะ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันสั่นหรือว่ามันบ่แจ้งเนาะเฮาก็ ผิดพลาดประการใดเฮาขอโทษขออภัยหลายๆทั้งในเพิ่นก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย ที่เฮาตั้งใจมาเฮาก็มี แนวมาให้เพิ่นอยู่แต่ว่าเฮาสิรีวิวเฮือนให้เพิ่น เฮือนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อนเนาะ เฮือนเพิ่นก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ละ เอาดินเข้าเรียบร้อย เอาดินเข้านี่มาน้ำแล้วบ่นี่ แล้วเฮาสิออกไปให้เบิ่ง ลูกยาย <coughs> ว่าที่เฮาไปนำอยู่หน้าบ่เห็นนี่เพิ่นไปใส่ เฮาสิไปสัมภาษณ์เพิ่นเดี๋ยวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮามาทั้งว่าสองรอบ สองรอบจังเห็นเพิ่น ป้าอีลอย คั่วบ่เปียกเบิดบ่เมื่อคืนนี่ เปียกเบิดบ่นี่ เออผ้ายางกวมไว้ อันนี้เป็นด้านหน้าพี่น้องด้านทางหน้าเฮือนเนาะ หน้าเฮือนเพิ่น พี่น้องเทคานกับมาหอดนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาหอดแต่ขางนี่หอดแต่ห้องเดียวว่าซั่นซะ ขางนี่เป็นยังบ่ได้เทคานพี่น้อง นี่คือเอาตั้งเสาไว้ซื่อๆแล้วก็ลังกะซีก็ยังบ่มีมุง ลังกะซียังบ่มีมุงพี่น้องเอ้ยได้สำนี้แล้วพี่น้อง เพิ่นก็เบิดงบเนาะภายใน30,000กว่าบาทว่าซั่นซะ รวมๆแล้วก็ เว้าหลายก็30,000นั่นแหละพี่น้อง34,000เพิ่นน่ะที่เพิ่นมานี่แต่เพิ่นไปหาหมอหาหมออีกเนาะเพราะตอนนั้นเพิ่นบ่สบาย ก็รวมๆแล้วในเฮือนก็มีแต่30,000ที่เฮ็ดเฮือนว่าซั่นซะแต่มื้อนี้เฮาก็มีมาให้เพิ่น เท่าไรมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดี พี่น้อง
เพื่อสินำเห็นไปใส่มา
ไปทำงานไปลูกรับจ้างลูกกา
อันมัดหนึ่งเท่าไดเพิ่นจ้าง
เขาจ้างมา2 บาท
มัด 2 บาท
ได้แต่ก็ไป
มัด2 บาท100 มัดก็ได้200 บาทพี่น้อง ถ้าลกเป็นคู่กับคู่หนึ่งอัน4 บาทเนาะ
เงิน4 บาท
ซ้ำที่เฮาไปรีวิวเมื่อวานนี่แม่น้องดำโลกอะไรพี่น้องเลย เพราะว่าอยู่ลาวเฮาอัน เงินก็หายาก ก็เลยจ้างกันกะสิบ่แพงคือเมืองไทยเนาะเมืองไทยเพิ่นสิว่ามัดหนึ่ง6 บาทเพิ่นน่ะ5 บาท แต่บ่มีผู้ใดอัน สิไปอันโลกกายเพิ่นเลยเพิ่นน่ะ <laughs> เพิ่นคอมเมนต์มาหลาย ทางบ้านเฮาโควิดมันก็สิถูกแน
บ้านห้างก็ 2 บาทก็ว่าแพงสุดแล้วบ้านนอกเฮานี่นะ
่ แม่น อันที่ตรงนี้ อะ มีแนวมาให้เพิ่นก็สิฮอดสิเห็นกะซองโลบนำโอ้ย
มาตะเวนให้พ่อไผผู้ใดเขาบักอันนั้นคือลงไทหน้าผู้ใดลงไทหุดหน้า
แม่น มาตะเวนกะบ่พ้อเพิ่น
มา
มีอันแม่เนาะเฮาสิเรียกเพิ่นว่าแม่เนาะ หรือว่าน้า ทางอันเมืองนอก ทางพุ่นแหละทางอเมริกาทางเมืองนอกพอ เพิ่นว่าเห็นลูกยายแล้วอีต้นสงสารเฮือนก็ยังบ่แล้วว่าซั่นประตูปองเอี่ยมก็ยังบ่มี เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ลูกยาย อัน600 ดอลลาร์ ก็เป็นเงินบาทอันไทยก็ 18,000เนาะพี่น้อง 18,000หน้าเพิ่นซื้ออันหรือว่าแม่เนาะ เพิ่นซื้ออัน ทัศพร ทัศพร สอภาพมีไซนามสกุลเพิ่นเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อถ้าเรียกบ่ถือกันเนาะ เพิ่นซื้อหน้าทัศพร อันซอมีไซ อยู่อเมริกา เพิ่นฝากมาให้600 ดอล เป็นเงินอยู่18,000 บาท เพิ่นมาให้เฮ็ดอัน ซื้อปองเอี้ยมนี่ปองเอี้ยมที่มันยังเงินบ่มีหรือว่าบานประตูเนาะ
บานประตู
บ้านประตู
เฮาว่าผิด บานประตูแล้วก็ ซ่อมแซมที่ว่าเฮือนมันหัวได้อันละสาว เฮือนหัวแล้วก็ทั้งหน้าบ้านที่ยังบ่ได้ใส่อันสังกะสีก็ให้ซื้อมาใส่ แล้วก็เทคาน
สายไฟ
สายไผ่ให้ซื้อใหม่เด้อสายไผ่น่ะเด้อ ที่เหลือนั่น
ซื้อใหม่บ่พี่ซื้อปูนมาเทพื้น
ที่เหลือที่เพิ่นนั่นเอาให้นี่เจ้าอยากเทพื้นหรือว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหากให้เฮ็ดเฮือน
หากให้ใส่บานประตูก่อน
ให้ได้อยู่ได้เซา แม่น เพิ่นให้ใส่บานประตูก่อนแล้วก็
พ้นจั่งบ่สาดเข้า
แม่นแล้วก็ซ่อมแซมนั่นแหละที่บนมันหัวมันหยังนั่นแหละสังกะสีแล้วก็ซื้อใส่หน้าบ้าน เด้อ โอ้ยในหลวงปิ่นไปปิ่นมาเพิ่นสิไล่ตากันเลยเนาะ มาทางนี้ ถ่ายรูปกันในเด้อซะนี่ เบิ่ง มาฮอดมาถึงเพิ่นเลยเด้อเงินคำกับแม่เอ้ย อันขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงให้มั่นให้ยืน
แม่น
เบิ่งหลาน
ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่า
ให้ร่ำให้รวย
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อที่เมตตาสงสารหรือว่า เมตตาครอบครัวลูกของยายเนาะก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยขอให้เจริญรุ่งเรืองเพิ่นให้เพิ่นมา18,000ก็ขอให้แม่ได้อัน เป็นแสนเนาะหรือว่า10 แสน10 ล้านให้แม่ได้เอ็นกว่าเก่าเนาะให้แม่ร่ำให้รวยเด้อเงินทองไหลมาสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย สวยวันสวยคืนให้สวยไปตลอดเด้อแม่เด้อ นั่นได้แหละ ลูกก็บ่มีคำอวยพรหลายเนาะ ก็เห็นเพิ่นได้แล้วเราก็ดีใจนำเพิ่น ที่ให้เพิ่นมีบ่อนอยู่อาศัย ให้ใส่หน้าต่างให้มันแล้วมาบัดนี้ให้มันเห็นเด้อ ให้เพิ่นเฮ็ดให้พาเฮ็ดให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากเห็นเนาะว่าเพิ่นฝากเงินมาช่วยเหลือเพิ่นก็อยากเห็นนั่นผลงานหรือว่าเงินที่เพิ่นนั่นฝากมาให้ทำบุญน่ะเนาะเพิ่นก็อยากเห็นส่วนที่ ได้ว่าซั่นซะ ซื้อบานประตูหลังกะซีหั่นแหละ เมื่อนี้เฮาก็สมมาพาควรเนาะเฮาก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนพี่น้องสบายดี
สวัสดี